สำนักพัฒนาชุมชนและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานมหกรรมสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2556 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องสวัสดิการชุมชนในจังหวัด เพื่อนำเสนอผลงานในรอบปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ นายประเสริฐลือชาธนานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2556 ซึ่งสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อสรุปผลการดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนในรอบปีที่ผ่านมาเป็นเวทีระดมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องสวัสดิการชุมชนในจังหวัดกาฬสินธุ์รวมทั้งกำหนดแผนงานในการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนในปี 2557 กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วยการจัดนิทรรศการผลงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนจากอำเภอต่างๆ การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องสวัสดิการชุมชนในจังหวัดกาฬสินธุ์และการจัดทำแผนงานในการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนในปี 2557 โดยมีประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบล นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชน ร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น 592 คน นายสุชาติ ต่ายทรัพย์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า จากการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ทำให้มีกองทุนสวัสดิการชุมชนที่ดำเนินการทั้งหมดจำนวน 107 กองทุนต่อตำบล รวมจำนวนเงินกองทุนกว่า 69 ล้านบาท